ครับสวัสดีครับผมดร.สายัณห์ ผาน้อยครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียครับผมขอกราบเรียนเรื่องการตั้งมหาวิทยาลัยใกล้บ้านนะครับคือขณะนี้ท่านอธิการบดีมีนโยบายที่จะ ดำเนินการส่งเรื่องเพื่อขอเปลี่ยนประเภทจากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเป็นมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียโดยมาขยายพื้นที่ที่อำเภอพลนะครับอำเภอพลนี้จะเป็น main campus นะครับ ตอนนี้มหาลัยใกล้บ้านเนี่ยก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนในโซน5อำเภอทางใต้นี้นะครับรวมทั้ง นครราชสีมาด้วย ตอนนี้คณะศึกษาศาสตร์ก็ได้มาเปิด คณะวิชาไม่ว่าจะเป็นป.บัณฑิต2ห้องบริหารการศึกษาระดับปริญญาโท1ห้องแล้วก็ปริญญาตรีปฐมวัยและประถมศึกษาจำนวน1ห้องครับเพราะนั้นผมคิดว่าในอนาคต อำเภอพลของเราเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียที่จะทำให้พี่น้องประชาชนลูกหลานเนี่ยได้มีความปลอดภัยนะครับเรียนใกล้บ้านประหยัดค่าใช้จ่าย ผู้ปกครองดูแลได้อย่างใกล้ชิดนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักการศึกษาโดยเฉพาะผู้บริหารการศึกษานะครับเพราะผมเป็นอดีตผู้ในการเขตพื้นที่การศึกษาก็มีน้องๆหลายคนก็อยากจะให้มาช่วยกันตั้งมหาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียของเราที่อำเภอพลนะครับทุกคนเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ